ผ้า ทอยกดอก ลาย พุ่มนาค ยกเกสรดูสิครับเป็นยังไง นะครับ เป็นยกเกสรขาวๆนะครับเห็นไหม แล้วก็มีผ้าพื้น มีผ้าพื้น สำหรับตัดเสื้อ นะครับสำหรับตัดเสื้อ ครบ ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วสีนี้ มีผืนเดียวนะครับสีนี้สีเขาเรียกสีถ้าภาษาบ้านๆเรียกสีมันแจ่ม เกาะเชิง มีหน้านาง ดิ้นทอง นะครับดิ้นทอง สีสวยไหมครับสีฟ้าฟ้าสว่าง J1 653 พุ่มนาคยกเกสรดิ้นทองบวกผ้าพื้นครบหมดแล้วราคาเรายังไม่ได้บอกเลยลืม 8,000 เอง นะครับ 8,000 เองเพราะว่าผ้าพวกนี้ เวลาจะใช้หรือว่าจะขายก็แล้วแต่เนี่ย เราอยู่ๆเอาไปหยิบเอาเลยไม่ได้ครับต้องสั่งเขาทอมาแล้วก็เก็บ ตุนเอาไว้ บางทีตุนไว้ก็จุกเองก็มีนะครับไม่มีอะไรที่จะประสบความสำเร็จไปทุกอย่างทุกอาชีพคงจะมีเงื่อนไขของมันทั้งนั้น กว่าจะมาถึงวันนี้ที่เป็นลุงชัยผ้าไหมสุรินทร์ ก็ผ่านมาเยอะ นะครับทั้ง เล็กทั้งใหญ่นะครับแต่ใหญ่กว่านี้คงไม่มีครับเพราะลงผ้าไหมนี่มันเยอะ ต้องเขาเรียกสต็อกหรือตุน เอาไว้ ฉะนั้นสีอะไรที่เราไม่มีในร้านมันมีผ้าเป็นร้อยเป็นร้อยผืน นะครับมีผ้าเป็นร้อยผืนฉะนั้นทำยังไงแต่มันเป็นผ้าที่ จะต้องคัดเอามาแล้วอำเภอเพิ่มเป็นผ้าที่คัดเอามาเก็บไว้แล้ว แล้วก็ค่อยทยอยขายไปใครถามสีแดงมีไหมคุณลุงมีเขียวมีไหมมีครับ ทุกสีเกือบจะทุกสียกเว้นแต่สีแผงๆไม่มีน้อยแล้วช่างเนี่ยเขาจะทำ ใน ผ้าหรือชิ้นงานที่ขายได้ของผมนี่ตอนนี้ก็เริ่มละ มีงานที่จะต้องทำใหม่ ที่จะต้องลงใหม่แก้ไขใหม่ทุกอย่างจะหยุดนิ่งไม่ได้ไม่ใช่ขายลายพุ่มนาคได้ก็ขายไปตลอดทั้งปีทั้งชั่วชีวิตก็ไม่ใช่จะต้องมี ตอนนี้ก็ลายที่สวยที่สุดที่ถูกใจตอนนี้กำลังเริ่มให้ทำละ เริ่มตั้งแต่การหาคนหากี่หาลาย ทำทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับแล้วก็ฝีมือเขาก็ดีอยู่ตอนนี้กำลังแก้ปัญหาอยู่ว่าอะไรจะดีที่สุดเท่านั้นเอง สีสวยแล้วอะไรถูกใจแล้วการใช้สี เขาจะมีสีของเขาชนิดประเภทชนิด การย้อม เขาจะมี แต่ใสๆอย่างนี้ น้อยเหลือผืนเดียวแล้วใครสนใจ 8,000 ผืนนี้ นะครับ มีผ้าพื้นพร้อมแล้ว สนใจ ติดต่อได้เลยนะหรือสอบถามก่อนตาม ภาพนิ่งครับที่ให้ไว้ให้เบอร์ติดต่อเอาไว้นะครับเป็นไลน์นะจะได้เห็นตรงกันว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็ จะได้คุยกันได้ว่าลดหรือไม่ลดแต่ผืนนี้บอกตรงเลยว่าไม่ลด ไม่ลด เพราะมีผืนเดียว1 2มันเป็นผ้าที่เกาะเชิงต้นทุนจะสูงกว่า ครับและฝีมือจัดมากด้วย ใครสนใจต้องการใช้ผ้าผืนนี้ผ้าชุดนี้หรือสีนี้โทนนี้ติดต่อเข้ามาครับ ไม่ว่าจะเป็น คนที่ได้ติดต่อติดตามลุงชัยเสมอกันหมดนะครับเสมอกันหมด ถ้าจะลดก็ต้องลดถ้าไม่ลดก็คือไม่ลด ถ้าลดเยอะก็ ไม่นานก็คงไม่ได้อยู่ตึกนะครับ เพราะก็เช่าเขาอยู่ก็คุยไปอย่างนั้นแหละครับอันนี้เรื่องจริงนะเรื่องจริงไม่ใช่มาพูดให้สงสารไม่ใช่ ก็ไม่ได้อายนี่ครับไม่ได้ไปแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของตึกเขา ก็เราก็เช่าเขาก็ตามลักษณะของการค้าที่บางคนก็ต้องทำอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นเขา มีบ้านของตัวเองก็ทำที่บ้านของตัวเองของบ้านเราก็มีแต่มันอยู่ไกล อยู่ในดงนู่นนะครับ มันไม่มีผู้คนมันไม่มีอะไรก็ใช่ ทุกอย่างมันหลายๆอย่างมันประกอบกันถ้าถามว่าคนเมืองก็ต้องอยู่เมืองคน ที่อยู่ตามอำเภอนะครับก็เงียบสงบดีแต่ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยสงบนะอยู่นี่ก็ไม่ค่อยสงบ มันเสียงรบกวนมันเยอะ นะแต่ถ้าอยู่บ้านนอกใครที่อยู่ที่เรียกคำว่าบ้านนอกก็คืออยู่นอกเมืองออกไปนะ สิ่งที่รบกวนได้ก็คือซอง งานเยอะ งานเยอะ บางคนบ่นกันหน้าดูเลยนะแต่ว่าหนีกันไม่ออกด้วยประเพณีวัฒนธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนั้นก็คุยกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าลุงชัยก็เคยบอกแล้วว่าเป็นรายการคุยไปขายไป แล้วต้องการผ้าอะไรถ้าไม่เอาผ้าทอยก ถูกกว่านี้มีไหม มีครับแต่ผ้าอีกเกรดหนึ่งจะเอาไหม ก็ไม่เอากัน หรือจะเอาเป็นผ้ามัดหมี่มีไหมมีครับหรือจะเอาผ้าเป็นผ้าสามตะกอมีไหมมีครับแต่อาจจะไม่สีอาจจะสีไม่ตรงกับความต้องการของคุณก็ได้เพราะผ้าสามตะกอน่ะ ยากที่สุดในการหาสีที่มัน ที่จะผ่านการตรวจของผมนะที่ผมจะซื้อเข้ามาเนี่ยยาก น้อยกว่าน้อยที่จะผ่านเข้ามาได้นี่เดือนนี่มันกรกฎาสิงหาเดือนหน้าใช่ไหมครับเดือนหน้าจะมีงานที่เมืองทองเขาก็บอกแล้วว่าคุณลุงจะไปไหมปีนี้จะไปจัดบูธอีกไหมบอกไม่ไปนะครับไม่มีคนช่วยเลย ใครต้องการ ผ้าที่ติดต่อกับลุงชัยได้โดยทางไลน์ ในทางของโลกโซเชียลได้ครับไม่มีกำลังมากพอที่จะไปนั่งหนาวสั่นที่ อาคาร9หรืออะไรนะปีกายนะครับไม่ใช่ปีที่แล้วปีก่อนนู้นไปตอนนั้นยังมีคนช่วยอยู่นะครับตอนนี้ไม่มีแล้วคนช่วยไม่มีถ้าไปกับสองคนตายายคงไม่รอดนะครับไหนจะ ขนของขึ้นขนของลงเก็บของตอนเช้าโอ้สารพัด เอาอย่างนี้เอาแต่พออยู่พอกินนี่แหละครับพอละนะครับเนี่ยดูสิครับสวยไหมครับ ก็เวลาพอสมควรแล้วคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าต้องการผ้าอะไร สอบถามกันได้ครับมีหรือไม่มีใช่หรือไม่ใช่ เดี๋ยวผมมีผมบอกให้อะไรที่ไม่รู้จะหามาตอบให้ขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ